สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่โฮจิมินห์ประเทศเวียดนามนะคะ วันนี้ไม่ได้จะพามาดูว่าเวียดนามจะแซงไทยเมื่อไหร่หรือจะแซงไทยกี่โมง แต่ตั้งใจจะพามาดูรถไฟฟ้าสายแรกของโฮจิมินห์นะคะ ที่เพิ่งเปิดตัวเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมาก็คือยังไม่ถึงปีเลยนะคะแล้วคนโฮจิมินห์ก็ตื่นเต้นกันมากแล้วช่วงนี้มาในช่วงวันชาติพอดีก็คือมีวันที่ให้ขึ้นรถไฟฟรีด้วยนะคะ ก็จะพามาดูว่ารถไฟสายแรกของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ราคาเท่าไหร่สถานีหน้าตาเป็นยังไงซื้อบัตรยังไงแล้วก็นั่งไปถึงไหนได้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูกันค่ะ
รถไฟฟ้าใต้ดินสายหนึ่งในนครโฮจิมินห์สายเบนทันซวยเตียน มีทั้งหมด สิบสี่ สถานีความยาวระยะทาง สิบเก้าจุดเจ็ด กิโลเมตร สิบเจ็ด ปีนี้ที่รอคอยในที่สุดก็ได้เปิดใช้หลังอนุมัติแผนก่อสร้างตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด ก่อนเริ่มโครงการก่อสร้างจริงในปี สองพันสิบสอง และมีแผนจะเปิดบริการตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด แต่ก็เจออุปสรรคเลื่อนแล้วเลื่อนอีกจากค่าใช้จ่ายที่พุ่งสูงจนได้มาเปิดใช้บริการอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ท่ามกลางความตื่นเต้นของประชาชนโฮจิมินห์ เมืองเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดของเวียดนามที่มีประชากรถึง สิบ ล้านคน และนี่ก็คือรถไฟฟ้าต้นสายสถานีแรกหรือสถานีเบนทันที่อยู่ข้างๆตลาดเบนทันเลย และนี่ก็คือหน้าตาของ สิบสี่ สถานีที่ข้ามแม่น้ำไส้ง่อนไปถึงอีกฝั่งหนึ่งเลยด้วย
ตอนนี้เราก็อยู่ในสถานีรถไฟกันแล้วนะคะ อันนี้เป็นต้นสาย โรงแรมที่พักอยู่แบบใกล้มากพอดีก็เลยมาต้นสายเลย ชื่อสถานีเบนทัน อ่ะ ตอนนี้พามาดูที่กดตั๋ว อันนี้เป็นที่กดตั๋วแบบตู้ kiosk อะดูไฮโซมาก อันนี้ก็คือต้องใช้ต้องใช้บัตรเครดิตจ่าย เออ อันนี้มันจะเป็นแบบพอดีมาช่วงวันชาติพอดี คนเวียดนามเขาจะขึ้นฟรีวันที่สองกันยาเนาะ แต่เราชาวต่างชาติก็ขึ้นไม่ได้อยู่แล้ว อ่านี่สถานีต้นทางเบนถันเนาะ สมมติว่าจะไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่ะลองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกสถานี single ride one way card หนึ่งคนหกพันดองเจ็ดบาทเจ็ดบาท อันไหนลองนั่งไปสุดสายหมื่นเก้าดอง นั่งไปสุดสายยี่สิบสามบาท
แต่นอกจากตู้ เคออส ที่ใช้บัตรเดบิตและเครดิต ซึ่งบัตรไทยก็ใช้ได้ด้วย ก็มีตู้ขายตั๋วที่จ่ายเงินสดได้เช่นกัน ซึ่งเรามาลองตู้นี้กัน
นี่ ค่ารถไฟจริงๆ เจ็ดพัน บาท แต่ว่ามี deposit ค่าบัตรตั้งหมื่นห้าเนี่ย เจ็ดพัน บาทก็ประมาณแปดบาทห้าสิบสตางค์เท่านั้น แต่ขึ้นรถไฟกันดีกว่า
ตั้งแต่รถไฟฟ้าเปิดตัวในโฮจิมินห์ ประชาชนก็ตื่นเต้นมาก หลายคนเข้ามาเพื่อถ่ายรูป หรือแม้แต่อยู่ระหว่างบนรถไฟ ก็มีคนที่เดินไปข้างหน้าโบกี้เพื่อถ่ายคลิปถ่ายรูปกันตลอด ซึ่งนี่ก็คือหน้าตาของขบวนรถไฟที่เวียดนามสั่งซื้อมาจากบริษัทฮิตาชิของญี่ปุ่น ขบวนหนึ่งมี สาม ตู้บรรทุกผู้โดยสารได้ เก้าร้อยสามสิบ คนต่อคัน มีที่นั่งทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ที่นั่ง มีแอร์และสะอาดสะอ้านสมกับเป็นรถไฟฟ้าสายใหม่ จากทั้งหมด สิบสี่ สถานี สาม สถานีแรกจะอยู่ใต้ดิน และอีก สิบเอ็ด สถานีจะเป็นรถไฟลอยฟ้า ซึ่งก็ได้เห็นวิวและความเป็นอยู่ของเมืองโฮจิมินห์ไปถึงแม่น้ำไส้งอนด้วย
ก็นั่งมาหกสถานี ใช้เวลาไปประมาณ สิบสามนาทีประมาณสิบสอง สิบสามนาทีอะ ถึงแล้วสถานีเท่าเดียน นี่เราก็นั่งมาที่เท่าเดียนเนาะค่ะคือซื้อตั๋วมาแค่ถึงเท่าเดียนเพราะว่ากะจะมาดูไอ้ที่ข้ามแม่น้ำมาเนาะ แต่จริงๆแล้ว ที่จะไปเที่ยวคือจะไปลงที่อื่นดังนั้นเราก็ต้องออกไปก่อนแล้วก็ไปซื้อตั๋วใหม่อีกทีหนึ่งแต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่าถูกมาก ใหม่เอี่ยมอ่องสะอาดสะอ้านดูดีสะอาดตา อ่าค่ะ this one อ๋อ
By new park.
โอเค
และนี่ก็คือแผนภาพรถไฟฟ้าในอนาคตของโฮจิมินห์ที่มี plan จะสร้าง ซึ่งตอนนี้สร้างเสร็จแล้วหนึ่งสาย เราก็นั่งจากตรงนี้มาถึงตรงนี้ทั้งหมด หก สถานี โดยนครโฮจิมินห์มีแผนขยายโครงการรถไฟฟ้าต่อไปอีกถึง สิบเอ็ด สายทั้งหมด ตามแผนแม่บทถึงปี สองพันห้าสิบ ซึ่งในปลายปี สองพันยี่สิบห้า นี้ก็เตรียมจะสร้างสายที่สองแล้ว แต่ความท้าทายของการสร้างขนส่งสาธารณะอาจไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของการก่อสร้าง เพราะปัจจุบันแม้จะสร้างรถไฟฟ้ามาเสร็จเกือบหนึ่งปี แต่คนโฮจิมินห์หลายๆคนก็ยังไม่ได้ใช้รถไฟฟ้าเป็นหลัก แต่ยานพาหนะที่คนเวียดนามยังคงนิยมอยู่ก็คือมอเตอร์ไซค์ ดังนั้นคงต้องรอดูกันอีกว่าหากรถไฟฟ้าสร้างเสร็จขึ้นเรื่อยๆ คนโฮจิมินห์จะหันมาใช้รถไฟฟ้ากันมากขึ้นไหม แต่ยังไงถ้าใครได้มีโอกาสมาเที่ยวที่โฮจิมินห์แล้ว ก็อยากจะชวนขึ้นมาลองนั่ง มาสำรวจรถไฟฟ้าสายแรกของที่นี่กัน